อยากกลับมาทำเรื่องของเอ่อการอนุรักษ์ตัวจังหวัดสมุทรสงครามอนุรักษ์แม่น้ำแม่กลองนะตอนนั้นคิดแต่เครื่องว่าเราจะอนุรักษ์แม่น้ำแม่กลองเพราะว่าตอนเราไปเห็นว่าแม่น้ำแม่กลองมันเคยใสจากต้นน้ำอะแล้วพอมันผ่านราชบุรีผ่านสมุทรสงครามไปอะคุณภาพมันเปลี่ยนไปนะแต่ว่าถ้าเกิดมันกลับไปสมัยย้อนตอนเราเด็กๆอะมันมีประโยชน์มันมันสร้างอะไรให้กับชีวิตคนได้เยอะขึ้นนะก็เลยรู้สึกกลับมาก็เลยเรียนจบมาตอนนั้นมันก็มีอุบัติเหตุเรื่องการสอนด้วยที่มันเราไปอยู่ในระบบราชการแล้วเรารู้สึกว่าเราเราไม่จอยนะเราก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่นะผมอะมาเป็นผู้ประสานงานกลุ่มเยาวชนรักแม่กลองก็เลยมาตั้งกลุ่มเยาวชนรักแม่กลองที่นี่ต่อจากโครงการนั้นอะผมก็มาตั้งเป็นกลุ่มเยาวชนรักแม่กลองก็คือเป็นกลุ่มเด็กแม่กลองเนี่ยเด็กสมุทรสงครามเนี่ยตอนแรกก็ทำเรื่องแม่น้ำแม่กลองเป็นหลักเอ่องานก็คือการพาเด็กๆในสมุทรสงครามเนี่ยคือผมย้อนไปถึงตัวเองไงว่าผมควรได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นนึกออกไหมผมก็เลยกลับมาเพื่อพาเด็กรุ่นนี้ไปเรียนรู้แม่น้ำแม่กลองตั้งแต่ตอนเขายังอยู่ประถมไม่ต้องมารู้ตอนผมคือรู้ช้าตอนมหาลัยแล้วเนี่ยก็ผมก็มีค่ายรักน้ำก็คือเอาเด็กตามโรงเรียนต่างๆอบรมพาเขาไปเดินป่าพาเขาไปเอ่อเรียนรู้พาไปตรวจวัดคุณภาพน้ำว่าน้ำที่อำเภอบางคนทีปริมาณเอ่อเสียเท่านี้มาอำเภอ Amphawa เป็นแบบนี้มาจังหวัดเป็นแบบนี้พาเขาไปคลองโคนนะไปดูว่าไอ้น้ำจืดที่ลงทะเลมันกลายเป็นกุ้งหอยปูปลาพาเขาไปตามวัดประดู่เห็นไหมว่าคลองมันพอน้ำมันไม่ไหลเนี่ยคลองมันก็เน่าเสียมันก็เกิดตะกอนพาเขามาแพรกหนำแดงมาดูเรื่องปัญหาระหว่างน้ำจืดน้ำเค็มคือพาเด็กแม่กลองเนี่ยไปทั่วเลยจนกระทั่งเขารู้สึกตระหนักในเรื่องนี้นะช่วงนั้นเด็กแม่กลองแบบว่าเออลุกขึ้นมาปกป้องบ้านตัวเองอันนั้นเป็นงานเย็นๆใช่ไหมแล้วก็เริ่มมาแบบมันช่วงหนึ่งมันเป็นเป็นช่วงที่แม่กลองเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่สะอาดที่สุดแล้วมันก็เริ่มมีการแบบว่าเรียกร้องต่างๆอยากจะเอาน้ำแม่กลองไปใช้ให้คนกรุงเทพเอ่อทำประปาอยากจะดึงน้ำแม่กลองกลับไปให้ทำที่นู่นที่นี่มากมายตอนที่ผมจำได้เลยก็คือเป็นปัญหาเรื่องน้ำเสียจากโรงงานในราชบุรีเป็นบทบาทแรกของเยาวชนรักแม่กลองก็คือว่ามันมีน้ำเสียที่ ราชบุรีปล่อยลงมาแล้วน้ำมันก็เสียผมจำได้เลยภาพคือคนน่ะแบบเอาปลากระชังอ่ะหนีน้ำเสียมันจะเป็นก้อนใช่ไหมแล้วมันก็จะไหลมาจากราชบุรีหน่วยงานใดๆก็บอกว่าน้ำมันไม่เสียหรอกคิดไปเองใดๆบทบาทนั้นเป็นบทบาทแรกที่ผมพาเยาวชนรักแม่กลองอ่ะไปตรวจคุณภาพน้ำตั้งแต่บางคนทีไล่มาเลยเราอ่ะมีมอนิเตอร์คุณภาพน้ำอยู่แล้วประจำเดือนเราจะมีเด็กมาตรวจทุกเดือนอยู่แล้วตามสถานีที่เราตรวจแล้วพอเกิดน้ำเสียปุ๊บเราเอาเด็กเราไปตรวจพบว่าปริมาณของเสียมันต่าง มันต่างจากที่เราตรวจไว้ ห้าหก เดือนเลยก็เอาข้อมูลตัวนี้ครับไปยันกับหน่วยงานรัฐว่าเนี่ยเด็กเขาตรวจไว้แล้วนะเขาพบว่าน้ำเนี่ยมันเสียจริงก็เลยเป็นเหตุผลที่หน่วยงานเขาก็เลยยอมรับว่าโอเคมันมีน้ำเสียเกิดขึ้นจริงเลยและเป็นบทบาทแรกของเยาวชนรักแม่กลองหลังจากนั้นเราก็เลยพัฒนาเพิ่มบอกว่าก็ในเมื่อเวลาเด็กไปทำอ่ะงานมันดูซอฟต์ไงก็เลยเอาเด็กๆไปทำประชาคมตามจังหวัดตามพื้นที่ว่าเออดูเรื่องคุณภาพน้ำเอาเด็กไปจัดเวทีชาวบ้านเลยก็เลยทำให้เด็กผูกพันกับตัวสายน้ำมากขึ้น หลังๆผมก็ให้เด็กคิดโครงการนะว่าอยากทำโครงการอะไรก็มีโครงการน่าสนใจมากเลยผมยังจำถึงทุกวันนี้เขาชื่อโครงการพาน้องเล่นน้ำคือเขาพบว่าเด็กอ่ะพอไปทำยุคหลังๆอ่ะเด็กรู้สึกว่าลำคลองอ่ะมันไม่สำคัญกับเขาเพราะว่าเขาใช้น้ำจากก๊อก เขาเชื่อมโยงไม่ได้ว่าก๊อกอ่ะมันก็คือน้ำจากแม่น้ำเอาไปผ่านกระบวนการเขาคิดว่าเขาเปิดก๊อกมามันมาจากไหนไม่รู้แล้วก็เขาอาบน้ำในก๊อกแล้วเขาก็ไม่เคยเล่นน้ำเพราะคิดว่าคลองมันสกปรก คลองมันเป็นที่ทิ้งขยะเขาคิดแบบนั้นนะนี่เด็กยุคหลังๆคิดแบบนี้เลยนะก็เลยมีโปรเจกต์ที่น้องเขาคิดจำได้ตอนนั้นน้องแถวกระดังงาแถวบางขุนเทียนโครงการพาน้องเล่นน้ำไม่มีอะไรครับโครงการนี้ง่ายมากถ้าจำไม่ผิดใส่สมัยนั้นมันจะมี Facebook ใหม่ๆอ่ะเสาร์อาทิตย์ชวนน้องไปน้องแบบเด็กประถมอะครับแล้วไปเล่นน้ำตามแบบท่าน้ำที่มันปลอดภัยอ่ะชวนเขาเล่นน้ำชวนเขาเล่นไล่จับในน้ำสมัยเด็กๆเนี่ยเพื่อให้เขาเห็นว่าพอเขากลืนน้ำไปเอ้ยมันก็ยังกลืนได้นี่มันก็ไม่ได้แบบสกปรกอะไรขนาดนั้นเนี่ยพอเด็กเขาเริ่มแบบผูกพันกับน้ำอ่ะแล้วก็เริ่มสอนเขาว่ารู้ไหมว่าน้ำที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็มาจากคลองนี่แหละดังนั้นถ้าเกิดเรารักษาคลองเราก็จะมาอาบน้ำเล่นน้ำสนุกสนุกได้ไม่ต้องไปเล่นของเล่นใดๆเราสามารถกระโดดน้ำเล่นได้และน้ำในคลองที่สะอาดมันก็คือก๊อกน้ำที่เราใช้เงี้ยเออก็เป็นเป็นโปรเจกต์อันนี้น้องเขาคิดนะผมไม่ได้คิดแต่ผมรู้สึกว่า นี่แหละผลของการที่เราทำมาจนน้องเขาเข้าใจว่าเมื่อคนห่างจากคลองคนจะมองคลองเป็นที่ทิ้งขยะแล้วเมื่อนั้นคลองก็จะเน่าคลองเน่าสุดท้ายน้ำประปามันก็เสียอะไร อะไรประมาณนี้คือช่วงนั้นก็ทำอันนี้เยอะครับจนกระทั่งเอ่อเรียนจบพอผมอายุเยอะขึ้นน่ะผมก็มาทำงานในฐานะผู้ประสานงานประชาคมของเราแม่กลองแทนพี่ๆก็ทำงานที่ค่อนข้างหนักขึ้นนะแต่ว่า based on ก็ยังเป็นเรื่องทรัพยากร ทีนี้แต่ว่ามันไปแตะเรื่องอื่นด้วยเช่นเรื่องผังเมืองก็ดีอย่างเช่นเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ดีอย่างเรื่องการพัฒนาเมืองก็ดีเรื่องแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้คิดแบบนี้ว่าเราเชื่อแบบนี้ว่าสมุทรสงครามอ่ะมันเป็นเมืองที่เบสมันเป็นน้ำระบบน้ำมันคือชีวิตของทุกสิ่งทุกอย่างระบบน้ำมันเป็นทั้งหมดของจังหวัดเพราะว่าให้คิดแบบนี้ครับระบบนิเวศสามน้ำเนี่ยของสมุทรสงครามเนี่ยมันคือกำหนดอาชีพ คือน้ำมันกำหนดอาชีพนะคนในตอนบนเป็นพื้นที่น้ำจืดเป็นหลักก็ปลูกผลไม้ผลไม้น้ำจืดนะลิ้นจี่เอ่อสมัยก่อนเยอะนะเริ่มตอนนี้เริ่มมีทุเรียน ลิ้นจี่ทุเรียนเอ่อมะยงชิดเอ่อใดๆรวมมาถึงมีส้มโอ ด้วยนะครับอันนี้น้ำจืดถ้าเป็นน้ำกร่อยก็จะมีส้มโอลอยต่อน้ำกร่อยแล้วก็มาเป็นมะพร้าวเป็นหลักนะพอมาน้ำเค็มเนี่ยเขาก็จะทำอาชีพเพาะเลี้ยง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยใดๆนะดังนั้นน้ำมันกำหนดอาชีพดังนั้นไอ้ระบบนิเวศสามน้ำที่มันมาจากน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มเนี่ยมันก็ขยับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับอีตัวรอยต่อมันก็อยู่ได้นะมันเป็น buffer ของแต่ละอันทีนี้ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันถูกดึงไป เยอะก็เท่ากับว่าน้ำเค็มมันจะหนุนสูงถูกไหมครับตามหลักการถูกไหมมันจืดกร่อยเค็มอยู่อย่างนี้ถ้าน้ำจืดมันหายก็เท่ากับว่าน้ำเค็มมันก็ลุกเข้าพอน้ำเค็มลุกเข้าอาชีพเขาจะเปลี่ยน ถูกไหมครับ อีตัวที่ทำน้ำกร่อยจะกลายเป็นเค็มเขาก็จะอาชีพเขาเปลี่ยนอยู่ไม่ได้อีตัวน้ำที่เค็มจัดปากแม่น้ำเค็มจัดกุ้งหอยปูปลาก็อยู่ไม่ได้เพราะปกติน้ำจืดเวลามันเติมไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำกร่อยลงไปในปากแม่น้ำกุ้งปลามันก็ อยู่ได้ดีทีนี้พอระบบมันเพี้ยนเมื่อไหร่เนี่ยมันคือพินาศเลย มันคือพินาศทั้งจังหวัดเลยดังนั้นประชาคมคนละแม่กลองก็เลยบอกว่าถ้าเบสนี้ สิ่งที่เราต้องรักษาคือรักษาระบบนิเวศสามน้ำไว้ เพื่อให้คนแม่กลองยังมีอาชีพที่ดำรงอยู่ได้นะ ดังนั้นกุศโลบายก็เป็นกุศโลบายตีกลับครับผมก็บอกว่าถ้าอยากให้คนมาอนุรักษ์ระบบนิเวศสามน้ำไว้ก็ต้องทำให้เกษตรประมงมันมีรายได้ มันก็ต้องตีกลับไงมันเป็นเหตุเป็นผลไอการจะบอกว่าอยากรักษาไว้แล้วก็ให้คนมาเย้ยวเย้ยวไปต่อต้านไปคัดค้านเนี่ยมันทำไม่ได้ถ้าคนน่ะไม่ได้ผูกพันกับอ่าแม่น้ำลำคลองคือเหมือนเด็กเหมือนก่อนคือที่ผมบอกว่าถ้าเขายังเปิดก๊อกแล้วเขาไม่เกี่ยวพันกับคลองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะต้องรักษาถ้าเกิดชาวสวนยังรู้สึกว่าไม่ได้ใช้น้ำจากคลองเขาก็จะไม่รักษาดังนั้นวิธี feedback กลับก็คือว่าเราก็คือต้องทำให้พืชสวนเขาขายได้มีราคา เราถึงเราถึงจะสามารถดูแลทรัพยากรได้โดยที่ไม่ต้องขอร้องให้ทุกคนมาม็อบหรือทุกคนมาต่อต้านนึกออกไหม วิธีคิดก็ต้องเป็นแบบนี้ดังนั้น สิ่งที่ประชาคมคนรักแม่กลองทำช่วงนั้นนะการพยายามใช้ข้อมูลต่างๆในการแก้ไขปัญหานะเราอย่างที่บอกว่าประชาคมรักแม่กลองช่วงนั้นเราก็มีมีคุณสุรจิตชิรเวชคุณอเนกสุขภูติมีอาจารย์อุษาเทียนทองมีคุณชิสนุวัฒน์มณีศรีขาวมีคนเหล่านี้ที่เป็นคนที่พร้อมที่จะแบบว่าเอาข้อมูลมาเทรวมกัน ช่วงนั้นประชาคมก็คือว่าคือคนที่เชื่อเรื่องเดียวกันว่าถ้ารักษาระบบนิเวศแบบนี้ไว้ได้จังหวัดเราจะอยู่ได้เราเชื่อแบบนี้ แล้วเราก็ position จังหวัดเราว่าเราอยากให้จังหวัดเราเป็นเกษตรประมง แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยหมายความว่าคนน่ะมีชีวิตอ่ะอากาศดีแม่น้ำดีเคยมีคนมาสัมภาษณ์ผมนะทำไมผมถึงทำไปเพื่ออะไรทำไมถึงทุ่มเทตัวเองขนาดนี้เพื่อที่จะแบบดูแลผมบอกเปล่าเลยผมแค่ชัดเจนว่าผม position ตัวเองผมจะอยู่ที่นี่ ผมก็เลยอยากอยู่ในเมืองที่ทรัพยากรดีนะอากาศดีน้ำดีอาหารดีและผู้คนน่ารัก ก็ผมจะเกิดที่นี่อยู่ที่นี่ผมจะตายที่นี่ผมก็แค่เลือกเมืองที่ผมอยากอยู่อ่ะอยากตายที่นี่ทุกคนผมว่าทุกคนในพี่น้องในประชาคมคนรักแม่กลองทุกคนคิดแบบนี้ว่าเราอยากให้เราอยากตายในเมืองนี้ดังนั้นเราก็ไม่ได้อยากตายในเมืองที่มีแต่มลพิษ เมืองที่จะซื้ออะไรก็ต้องกินทุกอย่างเมืองที่ข้าวของราคาแพงเมืองที่ต้องสั่งอาหารมาจากข้างนอกแต่เรามีทรัพยากรของเราอยู่แล้วอันนี้เป็นความเป็นความเชื่อของเรานะเราเชื่อแบบนี้